สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online ครับเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกะว่าจะทำคลิปเลยตอน 19M นะ จริงๆมันซื้อ 20M ไม่ได้มันเกิน 500 ไปนะ ก็เลยซื้อ 19M และแบบเลขมันแปลกๆไง ก็เลยเอาไปใส่มาเมื่อสักครู่นี้กี่ไม้วะ ใส่มาเมื่อกี้นี้5ไม้โดนแดกไปแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เริ่มคลิปมามีทุน 16M แล้วกันนะไออันที่เสียไปก็ไม่นับแล้วกันนะ โอเคมาเรามีทุน 16M นะ ก็ Munak Bongun นะครับผมนะ EP 3 นะ ก็ มาทุน 16M เดี๋ยวมาดูว่า จะปั้นได้สักกี่ M ไม่ได้ดูสถิติเลยมาถึงก็ใส่เลย อันไหนว่างก็เอาแต่เอาจริงเนี่ย ผมว่าควรจะใส่บอลกันนะไม้เนี่ย ถ้าเอาตามจากสูตรเนี่ย มันจะแบบบางทีก็มีสลับอย่างนี้ใช่ไหมบางทีก็จะแบบบอลกัน2ไม้ แล้วก็ Munak 2ไม้ แล้วก็จะเปลี่ยนไปบอลกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบว่าตามสูตรมันก็จะแบบ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่มันก็จะออกตามสูตรสักแป๊บนึงแล้วก็เปลี่ยนสูตรอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมลองตามสูตรแล้วโดนเหมือนกัน <laughs> ผมว่าไม่ได้เป็นที่สูตรน่าจะเป็นที่ผม แต่ตอนนี้ไม่ได้ตามสูตรนะสูตรของมันก็คือบอลกัน อ่ะเนี่ยตามเนี้ยบอลกันมา อันนี้คือตามสูตรแล้ว2ไม้เรียบร้อยผมแตกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตามสูตรนะลองดู เมื่อกี้ผมรันสูตรไปทีหนึ่ง อ่ะมา เดี๋ยวรอบนี้ตามสูตรให้ไม้หนึ่ง ปิดคลิปวิดีโอได้เลยเนี่ยหมดตูดแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆจบคลิปวิดีโอได้เลยนะเพราะว่าหมดตูดแล้วไวจังวะไอ้บอท 2M มันไวไปนะ เดี๋ยวเล่นฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ไม่ต้องดูสูตรหรอก โดนเหมือนกัน เมื่อกี้ก็เพิ่งโดนไป5ไม้ ใส่ไปเลยแดง โอเคเดี๋ยวฝั่งนี้ รอมันครบฝั่งนู้นน่าจะเริ่มตีก่อนเดี๋ยวไปดูฝั่งที่ตีก่อน ไอ้ฝั่งนี้ไม่ได้ดูสูตรอะไรนะ ดูมัน ซัดกันเลยนัวกันเลย แดงหรือเปล่าโอ้โห โดนโซ โอ้โดนกินอีกแล้ว เอ้ยผมมีแต่เสียกับเสียวะไม่ได้เป็นที่สูตรหรอกน่าจะเป็นที่ผมอะผมว่า อย่าบอกนะสูตรแตกตานี้ เฮ้ย โอ้โห และดูสูตรมันดิ อ่ะจากบอลกันมูนัก2บอลกัน2ใช่ไหมแล้วก็มาบอลกัน1จริงๆมันต้องเป็นบอลกันอีก1ใช่ไหมมันสลับไปมูนักเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะเป็นเพราะดวงผมเหรอ ผมเล่นไม่ค่อยได้ตังค์เลยวะ โอ้โหคลิปวิดีโอนี้คืออะไรวะเนี่ย อ้าวได้ไม้เดียวซะด้วย จบไวจัด <laughs> จบไวจัดอ่ะแล้วใส่บอลกันไป3ไม้ เฮ้ยซื้อมา 19M เมื่อกี้เลยนะ แป๊บเดียวเองนะ ไม่ถูกหลายๆไม้ติดมันก็นะ ไอ้ฝั่งนี้เมื่อกี้2ไม้ก็เสีย3ไม้ก็โดนใช่ไหม ตามสูตรหรือไม่ตามสูตรมัน ผมก็โดนอยู่ดีว่ะ <laughs> เอ้ยผมไม่ถูกสักไม้เลยนะ เอ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยคลิปวิดีโอนี้ไปไวมากเลยนะเฮ้ยมันไม่ให้ผมถูกเลยเหรอผมไม่ได้ไม่ถูกเลยนะ ใช่ไหมผมไม่ถูกเลยนะทั้งฝั่ง500,000ทั้งฝั่ง 2M อ่ะผมไม่ถูกเลยนะ ทำไมเป็นงั้นวะ ตามสูตรก็แล้วนะ ตามสูตรก็แล้วอะไรก็แล้วอ่ะทำไมมันกินผมคนเดียวเลยวะ อ่ะทำไมมัน6ไม้ อ๋อเท่ากับผมเสีย6ไม้ใช่ไหมอันนี้เป็นของวันก่อน เท่ากับผมเสีย6ไม้6ไม้ก็ประมาณเท่าไหร่ 12M ใช่ไหมแล้วผมก็ไปเสียฝั่งนู้นซะเยอะเลยไอ้ฝั่งนู้นโดนกินอีกแล้วเหรอ เฮ้ย โดนอีก3ไม้เฮ้ยอะไรอ่ะผมไม่ได้เลยเหรอ เนี่ยผมมาฝั่งนี้เสีย11ไม้ประมาณ 5.5M ฝั่งนู้น 12M 17M เฮ้ย ผมไม่ถูกเลยอะอะไรวะ6โมโห11ไม้ <laughs> เอ้ยไวมากเลยอ่ะคลิปวิดีโอเนี่ยเอ้ย โอ้โหคือไม่ได้ลุ้นอะไรเลยว่ะ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ อะไรวะ โอ้ใคร ต้องสวนผมแล้วนะ ผมว่าถ้าใคร เห็นผมอยู่หน้าโรงแรมนะหรือว่ากำลังใส่บอลอยู่เนี่ยผมว่าแนะนำให้สวนผมไปเลยนะ ขนาดผมแบบลั้นสูตรก็โดนกินนะพอตามสูตรเขาด้วยก็โดนกินนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะไอดีผมหรือเปล่าวะแทงอะไรมาโดนกินตลอดเลย ประมาณนี้ละกันนะเฮ้ยไม่ถูกสักไม้เลยนะไม่มีไม้ชื่นใจอะนะ เฮ้ยอะไรวะ ไม่ได้โต้ไม่ได้อะไรเลยอะคือแบบ เสียทุกไม้ <laughs> เสียทุกไม้อะใส่ทุกเม็ดอะ เดี๋ยวขอดูไม้นี้ก่อนอันนี้ไม่ได้ใส่นะผมหมดตูดไปแล้วนะ ขอดูสถิติมันเป็นยังไง บอลกัน3เลยว่ะไอตอนผมเล่นบอลกันเบิ้ลมันเป็นสลับมูนักทำไมก็ไม่รู้นะ พอผมจะเบิ้ลมูนักอ่ะมันกลับไปสลับไปบอลกัน แล้วมันก็เบิ้ลบอลกันไป3ทีเลย อะไรแปลกมากเลยนะ โอเคฝากกดถูกใจครับกดติดตามมาด้วยแล้วกันครับเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ โคตรเจ๊ง